ช่องวัน 31 เฮ หลังรู้เรตติ้งล่าสุดทองประกายแสดโกยได้ขนาดนี้ ทองดีทำเรตติ้งพุ่ง น้องทองดีทำเรตติ้งพุ่ง ช่องวัน 31 เฮ หลังรู้เรตติ้งล่าสุดทองประกายแสดโกยได้ขนาดนี้ ออนแอร์ไปแล้ว 4 EP สำหรับละครเรื่องทองประกายแสดทางช่องวัน 31 นำโดยนางเอกมากด้วยฝีมืออย่างใบเฟิร์นพิมชนก ที่จะมาตามหารักเพื่อทำให้ชีวิตของเธอนั้นดีขึ้น กระแสของทองประกายแสดเรียกได้ว่ามาแรงแซงทางโค้งจริงๆ แถมยังขึ้นเทรนด์ X อย่างต่อเนื่อง และเรตติ้งประจำวันที่ 22 สิงหาที่ผ่านมาทำให้ไปได้ถึง 2.447 เฉิดฉายสุดๆ ค่ะถือเป็นอีกหนึ่งละครน้ำดีที่นำแสดงโดยนางเอกมากด้วยความสามารถอย่างใบเฟิร์นพิมชนกนะคะ ที่ตอนนี้เรตติ้งก็พุ่งกระฉูดนะคะ ได้รับเสียงตอบรับอย่างมากมายอย่างคาดไม่ถึง ต้องยอมรับว่าสังคมไทยเรานั้นชอบละครแนวนี้จริงๆเลยค่ะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเหล่าตัวละครนะคะ และก็เชื่อว่าเรตติ้งนั้นคงไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นี้นะคะ คงคิดว่าจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างไรรอติดตามชมกันนะคะ